ได้หลายกระรอกนะ ตัวนี้ โอ้ มาคันแท้คันว่า พี่น้องเอ้ย นี่ โอเค สบายดีเนาะ นี่ พอดีว่าเช้านี้มาเฝ้ากระรอกแถวนี้เนาะ แต่ว่ากระรอกมันมาไวโพด ยิงบ่ได้เนาะ มันมาเช้าโพดเนาะ เมื่อกี้นี้ยิงนกได้สองตัวนะ จะไปลองเก็บเบิ่งว่ามันสิได้บ่เนาะ นกน้อย นก กี้มีตัวหนึ่งอยู่เทิงนี้นะ โดนบ่หรือบ่โดนตัวนี้นะ มันมีเบอไม้นั้นบังเบิดตัวนี้นะ หม่อๆ แถวนี้ก็นะ คันดมนี่ น่าจะเห็นอยู่นะ สงสัยว่ามันบ่ได้ดมตัวนี้ มันหม่อโพดเนาะ ใกล้เฮาโพด ตัวนี้ เช้านี้เนาะ อันนี้เนาะ เต็มเดียวนี่แหละ เช้านี้นะ ลวดมันน่าจะล่นลงมาถึงนี่นะ โอ้ อยู่พุ้นเด้เนาะนี่ อยู่ไกลพุ้นนั่นเนาะ กินเปิดเสียงนกแซวแล้วมันมานะ บ่ฮู้ว่านกหยัง โอ้ มันล่นไกลได้ตัวนี้นะ มันอยู่หม้อโพดนะ คิดว่ามันบ่ดมซะนะ ถืกเสยเนาะอันนี้นะ นี่ นกตามนกแซวตัวนี้นะ นี่นกตัวหนึ่งอยู่เทิงนี่เนาะ ตกลงมา กินยังอยู่นี่นะ ไปใส่แล้วนี่เด้ โอเค ตัวที่สามเนาะ สามตัวแล้วเนี่ย เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว มันเริ่มเบิดเลย มันโอ้ย เก็บบ่ได้ครับ เก็บมา สี่ห้านัก ปางไปเก็บนก ตัวน้อยแต่ก็สอง ยิงไปหลายนักแล้ว แถวใต้วะ อยู่กะเลอวะ เอ้า โอ้ นี่เด้ ใกล้จะเยียดมันแล้วนี่ ตัวนี้ยิงไปหลายนัดทีเดียวเลยเนี่ย ประมาณสี่นัดนี่บ่ นี่ตัวที่สี่นะ อันนี้นะ มีเสียงนกมาถึง จะเอาลำโพงไปเปิดเสียงนกแซวใหม่เนาะ เมื่อกี้ได้ยินตัวหนึ่งนะ แต่ว่ามันยังบ่ได้ตายเนาะ เห็นมันลงมาแถวนี้แล้ว ตัวนี้สงสัยมันไปแล้วตัวนี้นะ เกนะ เมื่อกี้นี้ต้อนนกมาหลายตัวอยู่ แต่ว่ายิงสองตัวไป บ่โดนมันไปตายที่อื่นเนี่ยเนาะ สองตัวสามตัวคือว่าล้วนมาแถวนี้นะ ไปเลาะเก็บ ตัวนึงพี่เนาะ โอ้โห มูลเบิดตัวนี้นะ ปลานี่นะ ตัวที่สองอีก มันนกหยังเด้อ คือว่าหยังอีกนะ สองโตนะ บินไปแถวนั้นแหละ ย่ามัน เพราะไม้ไผ่นี่มันเยอะนะ สอดยากมัน มันเลยบ่ได้ไต่อีกนะ แต่สองตัวนี่วะ ตัวนึงน่าจะโดนเนาะ หรือว่าไม่โดนวะนี่ ตัวนั้นร่วนลงแถวนี้ บ่เห็นเนาะ <coughs> บ่เห็นมันก็จะบ่ตกหั้นเลยเนาะ ถ้ามันร่วนมันก็จะใกล้แถวนี้ ใกล้แถวนี้ บ่เห็นถือว่าบ่ได้ ไปเอาตัวเมื่อกี้นี้แล้วก็จะกลับก่อนแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ตัวนี้แล้วก็สิกลับก่อนนี่แหละ สองโตเนาะ ประมาณสองโตนี่นะ เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งทันเบิดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โตเนาะ มันยินแต่มื้อเช้านี่เนาะ นี่นะ โอเค สิได้กลับก่อนนะพี่น้องนะ วันนี้นะ นี่ โอเค จะได้กลับไปเกี่ยวข้าววันนี้นะ มาเกี่ยวข้าวแล้วก็มารอเช้าซื่อๆ นี่เด้อ บ่ได้ไป รออยู่ป่า อยู่อันนั้นเนาะ ป่าดงใหญ่ อยู่เถียงนาซื่อเด้นี่นะ โอเค โอเค นี่ พบกันใหม่เด้อ เจอกันใหม่ ไปก่อนนะ มาฮอดเถียงเลยเนาะ เด้ อันนี้ก็คือ มาเลาะยิงได้อีกกะเล็งตัวหนึ่งมาตื้นเนาะ กะเล็งน้อยนี่นะ เช้านี้บ่มีหยังกิน กินกะปูเด้อเนี่ย เด้ กะปูใหญ่เด้นี่นะ ปูใหญ่นี่นะ กินแต่ซั่นนี้อยู่ไฮ่อยู่นา เกี่ยวข้าวเด้ ข้าวอยู่เหนือหั่นเด้ เทียบนี่นะ ไผเบิ่งปูใหญ่เนาะนี่ เด้ เบิ่งเลย ไปบ่อนแจ้งอยู่ เห็นบ่ เออ เห็นอยู่เนาะ อันนี้สามนิ้ว สี่นิ้วเนาะ บ่ค่อยมีตัวใหญ่แล้วเนาะ เขาเจ้ามาเอาหลาย มันใหญ่บ่ทันแล้วเนาะ นี่นะ อย่ามา โอ้ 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 เกือบหนีบมือ ตาย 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 ปูใหญ่เนาะ ปูธรรมชาติเด้อนี่นะ ไปเก็บอยู่ห้วยเด้อ บ่แม่นซื้ออยู่ตลาดเด้อ นี่นะ นี่ นี่ ไผอยากกินได้มาเด้อ สิพามาเก็บเอาเนี่ย จะกลับกันเด้ โอ้ ปิงตัวนึงอยู่ บ่แม่นไหม้เบิดเด้อวะ ตาย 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 กี้นี่เอาตัวหนึ่งมาจิกเนี่ยเนาะ ขามันไหม้เบิด ย่ามัน ขามัน โอ้ แขนของมันก็หักเบิด ขาเบิด ดังไฟต้มน้ำกินบัดนี้นะ สุกแล้วติเนาะ ตัวนี้เนาะ โอ้ ตัวนี้มันตัวจิก โอเค โอเค มาเด้อ กินข้าวเลยทุกคนนะ โอ้ ต้มน้ำก่อน โอ้ ต้มกับปูเนาะ พอแล้ว ปูว่ามัน ต้มน้ำก่อน จะได้กินน้ำ โอเค มาเด้อ กินข้าวเด้อบัดนี้นะ กินข้าวอันนั้น ปูนี่นะ น้ำเจียว นี่ เจียวใส่ อันนี้ปูธรรมชาตินะ ครับ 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 นี่ ปูนี่นะ ปูธรรมชาตินะ เก็บอยู่ห้วยครับ ห้วยอยู่เทิงครับ เป็นปูธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ย จันเจียว โอเค ยิงกระรอกตกตัวหนึ่ง ตกร่วงลงมาแล้วเนาะ อยู่แถวนี้เลยเนาะ จะไปซ่อมมันก่อน ได้บ่เนาะ ร่วงลงมาแถวนี้นะ เป๊ะแถวนี้นะ โอ้ย อยู่นี่เด้ โอเค ได้อะไรกระรอกนะ ตัวนี้นะ โอ้ มาคันแท้คันว่ะ พี่น้องเอ้ย นี่